ในเมืองอุชัยนครอินเดียในเขตทุรกันดารของมลวาท่ามกลางผืนทรายอันกว้างใหญ่ มีบ้านดินดิบหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวชายชราวัยเจ็ดสิบปี ผู้เป็นนักบวชอาศัย อยู่เพียงลำพังคืนนั้นเช่นเคยนักบวชกำลังหลับไหลเวลาเป็นยามค่ำคืน และความมืดมิดแผ่ปกคลุม จู่ๆเสียงเคาะประตูดังขึ้นนักบวชสะดุ้งตื่นเขาพูดกับตัวเองว่า ยามนี้ใครกันจะมาที่บ้านข้าได้ ในที่ร้างเปล่านี้ไม่เคยมีใครผ่านมาเลย แต่แล้วเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกคราวนี้รุนแรงกว่าเดิม นักบวชลุกจากเตียงเดินไปเปิดประตูภาพที่เห็นทำให้เขาตะลึงมีหญิงสาวสองคนสวยงามราวกับนางฟ้าชื่อโสนาลีและปริยังกายืนอยู่หน้าประตูนักบวชรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกประหลาดเขาจ้องมองทั้งสอง โดยไม่อาจละสายตาได้เขาถามว่าพวกเจ้าเป็นใครมาทำอะไรในที่เปลี่ยวนี้ยามวิกาลหญิงสาวตอบว่าเราหลงทางเป้าหมายของเราคือเมืองวิสาขาแต่พลัดหลงมาขอให้เราพักที่นี่คืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางต่อ นักบวชรู้สึกเคลิบเคลิ้มเขาพูดว่าเข้ามาได้เลย ทั้งสองก้าวเข้าในบ้านนักบวชชี้ไปที่มุมหนึ่งของบ้านและบอกว่านอนตรงนั้นได้ หญิงสาวทั้งสองนอนลง และหลับไปในช่วงดึกโสนาลีรู้สึกถึงใครบางคนยืน อยู่ใกล้ๆเมื่อลืมตาขึ้นเล็กน้อย เธอเห็นนักบวชจ้องมองเธอด้วยสายตาแปลกประหลาดโสนาลีผวานั่งขึ้นทันทีและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านมาทำอะไรที่นี่ นักบวชตอบว่าไม่มีอะไรข้าคิดว่าเจ้าคงหนาวเลยจะเอาผ้ามาคลุมให้ โสนาลีรับผ้ามาคลุมตัวด้วยความโกรธ และนอนลงอีกครั้งแต่นักบวชยังยืนนิ่งจ้องมองทั้งสองด้วยสายตาเต็มไปด้วยความปรารถนา รุ่งเช้าโสนาลีและปริยังกาขอบคุณ และเตรียมตัวจากไปนักบวชพูดว่าจะไปไหนกัน พวกเจ้าเป็นหญิงสาวและเมืองวิสาขอยู่ไกลมากคืนนี้อีกคืนข้าจะจัดหาวิธีให้เจ้าเดินทางต่อหญิงสาวปฏิเสธ แต่เมื่อนักบวชเข้าใกล้และจับมือโสนาลีพร้อมพูดว่าแค่อีกคืนเดียว โสนาลีสะบัดมือออกด้วยความโกรธและกล่าวว่าอย่ามายุ่ง แต่ด้วยคำพูดหวานล้อมสุดท้ายทั้งสองยอมพักต่ออีกคืน ทั้งวันนักบวชพูดคุยกับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนมอง ด้วยสายตาที่เหมือนอยากใกล้ชิด ยิ่งขึ้นค่ำคืนมาเยือนหญิงสาวนอนลง ที่มุมเดิมนักบวชก็นอนบนเตียงของเขาในยามดึกเมื่อความเงียบเข้าปกคลุมเขา ค่อยๆลุกขึ้นเดินไปยังที่ที่หญิงสาวนอนอยู่เขานั่งลงข้างปริยังกา ผู้ซึ่งงดงามยิ่ง และเริ่มลูบหน้าผากเธอเบาๆทันใดนั้นปริยังกาตื่นขึ้น เธอถามด้วยความโกรธว่าท่านทำอะไร นักบวชตอบว่าข้าแค่นำหมอนมาให้เจ้านอนโดยไม่มีหมอนคงปวดคอ ปริยังกาคว้าหมอน และบอกให้เขากลับไปนักบวชเดินกลับเตียง แต่ในใจเริ่มคร่ำครวญกับตัวเองว่า พรุ่งนี้จะไปแล้วนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของข้าข้าจะไม่ปล่อยให้หลุดมือ เช้าวันต่อมานักบวชบอกว่า พวกเจ้าต้องรออีกคืนข้ายังหาทาง ให้ไม่ได้คาดว่าพรุ่งนี้จะมีกองคาราวานผ่านไปวิสาขะ หญิงสาวมองหน้ากันและตกลงใจรออีกคืนนักบวชยิ้มในใจค่ำคืนนั้นเขานอนมองหญิงสาว ที่มุมห้องสายตาเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายเขาค่อยๆลุกขึ้นนั่งลงข้างโสนาลีลูบผมเธอเบาๆเมื่อโสนาลีขยับตัวเขาตกใจ และย้ายไปนั่งข้างปริยังกาจับมือเธอ และจ้องมองใบหน้าทันใดนั้นปริยังกาตื่นขึ้นและร้องออกมานักบวชรีบปิดปากเธอ เพื่อไม่ให้เสียงดังออก ไปจากนั้นเขากลับไปนอนที่เตียงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้าหญิงสาวทั้งสองเดินไปหานักบวชและถามว่ากองคาราวามาแล้ว หรือยัง นักบวชตอบว่ายังมาไม่ถึงคงถึงตอนเย็น ทั้งสองเริ่มสงสัยโสนาลีพูดกับปริยังกาว่าสายตาเขาไม่น่าไว้วางใจเราควรออกจากที่นี่ปริยังกาเห็นด้วย และทั้งสองตัดสินใจว่าไม่ว่ากองคาราวานจะมา หรือไม่พวกเธอจะออกเดินทางในเย็นนี้ ก่อนที่จะทันได้พูดอะไรนักบวชเดินเข้ามา และบอกว่ากองคาราวานอาจมาถึงพรุ่งนี้คืนนี้อีกคืนนะพวกเจ้าเป็นหญิงสาว จะไปไหนในทะเลทรายยามค่ำคืน น้ำเสียงของเขาดูเหมือนห่วงใยแต่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมหญิงสาวเริ่มแน่ใจว่าเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง แต่ด้วยความไม่มีทางเลือกทั้งสองยอมรออีกคืนพร้อมกล่าวอย่างหนักแน่นว่า นี่จะเป็นคืนสุดท้ายไม่ว่า พรุ่งนี้กองคาราวานจะมา หรือไม่เราจะไป คืนนั้นหญิงสาวนอนลงแต่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาพวกเธอคุยกันเบาๆ และระวังทุกการเคลื่อนไหวของนักบวชเขานอนมอง จากเตียงของเขาเมื่อคิดว่า หลับแล้วเขาค่อยๆลุกขึ้นเดินไปนั่งข้างโสนาลี และเริ่มลูบเท้าเธอโสนาลีขยับตัวเล็กน้อยเขาตกใจ และย้ายไปนั่งข้างปริยังกาลูบหน้าผากเธอปริยังกาตื่นขึ้นและหันหน้าหนีโดยไม่พูดอะไรนักบวชกลับไปที่เตียงใจเต้นแรงด้วยความตื่นตระหนก เช้าวันใหม่โสนาลี และปริยังกาเดินไปหานักบวชและถามอย่างเดือดดาลว่ากองคาราวามาแล้วหรือยัง หรือมีข้ออ้างใหม่ นักบวชเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่ายังไม่มาหญิงสาวโกรธจัด และพูดว่าเรารู้แล้วว่าไม่มีกองคาราวานใด ๆ ท่านมีเจตนาอื่นเราไม่รออีกต่อไป โสนาลีจูงมือปริยังกาและเดินออกจากบ้านทันที ขณะที่กำลังจะออกจากบ้านนักบวชขวางทางและพูดว่าเจ้าไปไม่ได้ หญิงสาวตะโกนว่าหลีกไปไม่นั้นเราจะร้อง นักบวชพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งว่าที่นี่ไม่มีใครได้ยินเสียงเจ้า โสนาลีกล่าวว่าท่านอายุเท่าพ่อเราอายบ้างหรือไม่ นักบวชตอบว่ามันไม่ใช่อย่างที่เจ้าเห็นสิ่งที่เจ้ากำลังตามหาที่วิสาขะอาจอยู่ที่นี่ก็ได้หญิงสาวตกตะลึง ท่านรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังตามหาใคร นักบวชกล่าวว่าข้าจะบอกได้ถ้าเจ้ายอมพักอีกคืน หญิงสาวสับสน แต่ไม่ไว้ใจเขาเลยพวกเธอผลักเขาออกและวิ่งออกจากบ้าน นักบวชวิ่งตามและตะโกนว่าหยุด ทุกอย่างจะพังพินาศถ้าเจ้าไป หลังจากวิ่งไปได้ไกลหญิงสาวหยุดพักด้วยความเหนื่อยล้านักบวชตามมาถึงและพูดว่าข้าขอร้องครั้งสุดท้าย อย่าไปคืนนี้ ถ้าพักกับข้าที่นี่คืนนี้ เจ้าอาจไม่ต้องไปวิสาขาหญิงสาวถามอย่างโมโหว่าทำไมไม่บอกให้ชัดเจน นักบวชตอบว่าถ้าข้าบอกตอนนี้ทุกอย่างจะพังข้ารู้ว่าเจ้ากำลังตามหาสามีของเจ้าหญิงสาวช็อกท่านรู้ได้อย่างไร นักบวชตอบว่าข้ารู้ทุกอย่างแต่เจ้าต้องพักกับข้าอีกคืน ทั้งสองลังเลแต่สุดท้ายตกลงใจรออีกคืนค่ำคืนนั้นพวกเธอตื่นตัวตลอดเวลานักบวชลุกขึ้นอีกครั้งไปนั่งข้างโสนาลี และจับมือเธอโสนาลีสะบัดมือออกเขาย้ายไปหาปริยังกา และจูบหน้าผากเธอเบาๆปริยังกาตื่นและหันหน้าหนีนักบวชกลับไปที่เตียงใบหน้าไร้ร่องรอยความสำนึกผิด เช้าวันต่อมาหญิงสาวตัดสินใจออกจากบ้านโดยไม่สนใจนักบวชขณะที่กำลังจะออกไปพวกเธอเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่มุมบ้านใบหน้าหล่อเหลาสวมชุดสีขาวบริสุทธิ์โสนาลี และปริยังกาเดินเข้าไปถามว่าเจ้าเป็นใคร เมื่อชายหนุ่มหันหน้าทั้งสองตะลึงราวกับโลกหยุดหมุน นี่สามีของเราอทิตยา พวกเธอวิ่งเข้าไปกอดเขาน้ำตาไหลอาบแก้ม เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร โสนาลีถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออทิตยาตอบว่านี่ไม่ใช่ความฝันแต่เป็นความจริงข้ากลับมาแล้ว ปริยังกาถามว่าเจ้าไปอยู่ที่ไหนมา และรู้จักนักบวชคนนั้นหรือไม่ อทิตยาบอกให้ตาหานักบวชแต่เมื่อมองไปรอบๆเขาหายไปราวกับละลายในอากาศอทิตยาเริ่มเล่าเรื่องราว วันหนึ่งข้าออกไปตลาดระหว่างทางเจอชายชรา และหญิงสาวสวยข้าแซวหญิงสาวว่าทำไมถึงแต่งงานกับชายชรา แต่หญิงสาวนั้นเหมือนมีพลังวิเศษเธอเป่าลมใส่ข้าและข้ากลายเป็นชายชราเธอบอกว่านี่คือคำสาปเจ้าจะต้องอยู่ในร่างนี้ไปตลอดชีวิต เว้นแต่คนที่เจ้ารักจะตามหาเจ้า และใช้เวลากับเจ้าโดยไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใคร และเจ้าต้องไม่เปิดเผยตัวตน หญิงสาวตัวสั่นแล้วเจ้าก็คือ นักบวชคนนั้น อทิตยาพยักหน้า ใช่ข้าคือเขาโสนาลี และปริยังกาน้ำตาไหลด้วยความรู้สึกผิดพวกเธอกอดเขาและขอโทษที่ไม่รู้ว่าเขาคือสามีอทิตยาปลอบว่าเจ้าไม่ผิดเจ้าไม่รู้ความจริงความรัก และความจริงใจของเจ้าได้ทำลายคำสาปนั้น ทั้งสามเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่มีความลับไม่มีระยะห่างมีเพียงความไว้วางใจความรัก และสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้นหลังผ่านการทดสอบอันโหดร้าย